クリクリ。
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากโดยปัญญาวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ ลิสต์เรื่อยเปื่อยกันใน EP ที่เท่าไหร่วะเนี่ย ลืมเอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาพร้อมกับ deck ชินาโตะนะครับเทพสวรรค์ชินาโตะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู deck list กันเลยว่ามีเชียร์อะไรกันบ้าง สำหรับ deck list ของเราใน EP นี้นะครับ ก็ซะส่วนมากจะเป็นการต่อยอดจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็จะมีโฮริชัยบอลครับ แล้วก็วีนัส เรามาดูกันในส่วนของ main deck กันก่อนเลยนะครับว่ามีเชียร์อะไรกันบ้าง Shadow Imprison Mirror เอฟเฟกก็คือ negate การ์ด monster ทุกตัวที่อยู่ในสุสานแล้วก็อยู่ใน field ที่เป็น monster ธาตุมืด skill Drain ใส่มา1ใบ ตามด้วย Evenly Match แล้วก็มี Successor Soul ครับใส่มา2ใบ เอฟเฟกการ์ดใบนี้ก็คือสังเวย monster effect 1ตัวในสนาม หลังจากนั้นเราสามารถเลือก monster effect ในสนามอีกฝ่ายส่งการ์ดใบนั้นลงสุสานไป หลังจากนั้นเราจะได้ special มอนเหลืองที่มีเวล 7 หรือสูงกว่าจากมือหรือจาก deck ใด แล้วก็ Piercing Darkness ใส่มา 3 ใบ ใบนี้ก็เป็นของแถมจาก Structure Deck นะครับ ถ้าเกิดว่า deck เราเป็น deck ที่จะต้องใช้มอนเหลืองอยู่แล้วนะครับ เราก็แนะนำการ์ดใบนี้เลย มันมีเอฟเฟกต์ช่วยในการจั่วการ์ด1ใบครับ ถ้าหากว่า เรา special มอนเหลืองออกมา เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ช่วยในการปั๊มพลังมอนเหลืองนะครับ ที่มีเวล 5 หรือสูงกว่าเวลามันไปตีกับมอนอีกฝ่ายหรือ monster fusion synchro Xyz ที่ถูกใช้มอนเหลืองเป็นวัตถุดิบการอัญเชิญ แล้วก็ใส่มา 3 ใบครับวาฮัลล่า Hall of the Fallen turn ละหนึ่งครั้งถ้าหากว่าเราไม่มีมอนในสนามเลย เราสามารถ special monster หนึ่งตัวที่เป็นเผ่า fairy จากมือได้ ใบต่อไปก็จะเป็นการ์ดเวทพิธีกรรมนะครับชินาโตะอาร์คใบนี้ก็เอามาทำพิธีกรรมให้กับ S Monster ของเรานะฮะ แล้วก็จะมี Preparation of Rite ใบนี้มีเอฟเฟกต์ Double Search ครับ Monster พิธีกรรมแล้วก็เวทพิธีกรรม search ขึ้นมือได้เลย แต่การ์ดที่ถูก search ก็ต้องเป็นการ์ดที่ ระบุชื่อ monster พิธีกรรมตัวนั้นอยู่ในเทค แล้วก็ S Monster ใน deck เราครับ ราชาสวรรค์ชินาโตะเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ทำลาย monster ที่อยู่ในสภาพตั้งป้องกันลงสุสานไป เราจะสามารถยิง life point อีกฝ่ายได้เท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ที่ถูกทำลายไป แล้วก็ใบต่อไปครับ Hecatrice เอฟเฟกก็คือทิ้งการ์ดใบนี้เพื่อที่จะ search วาฮัลล่าขึ้นมือได้ ตามด้วยมันจู The 10,000 Hand ครับเอฟเฟกใบนี้ก็เมื่อ normal หรือ flip ออกมา สามารถ search monster พิธีกรรมหรือเวทพิธีกรรมจาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็มีวีนัสครับ ใบนี้สามารถใช้ได้1เอฟเฟกต่อ1 turn เท่านั้น เอฟเฟกที่ 1 ของเจ๊แกก็คือ เราสามารถ banish the agent of creation Venus จากสุสานเพื่อที่จะ special การ์ดนี้ออกมาจากมือได้ เอฟเฟกที่ 2 ก็คือสามารถจ่าย life point เท่าใดก็ได้หลังจากนั้นทุกๆ 500 life point ที่เราจ่ายไป แล้วก็จะสามารถ special Mystical Shine Ball ที่ถูก banish หรืออยู่ในสุสานออกมาได้ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนั้นถูกนำออกจาก field ไป มันก็จะกลับไปอยู่ใต้ deck แทน แล้วก็ตามด้วย J Venus Version Original นะครับ จ่าย life point 500 เพื่อที่จะ special Mystical Shine Ball จากมือหรือจาก deck ได้ ของโคตรดีครับ combo ของเราก็คือถ้าหากว่าเรามีเจใบนี้ใบเดียวนะครับ เราจะจบบอร์ดด้วยน้อง IP Masquerena แล้วก็ จบบอร์ดด้วย Herald of Mirage Light ได้นะครับ นี่ก็เป็น combo จาก EP ก่อนนะครับ เอามาเล่นอีกรอบหนึ่ง ใบต่อไปก็จะเป็น Hand Trap นะครับ มี Maxi แล้วก็มีเจติดปีกครับใส่มา 3 ใบเอามาเล่นคู่กับ Successor Soul แล้วก็เอามาเล่นคู่กับ Piercing Darkness แล้วก็ตามด้วย Mystical Shine Ball ครับ เป็นลูกป๋องแปงอันขาวบริสุทธิ์นะครับ เหมือนกับจิตใจของเจ้าของช่อง ในส่วนต่อไปก็จะเป็น Extra Deck นะครับ เรามาดูกันเลย Hero of Pure Light ใบนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ถอดวัตถุดิบ Exit 1ใบเพื่อที่จะหยิบการ์ด monster จากสุสานขึ้นมือ หลังจากนั้นสับการ์ด1ใบจากมือเข้า deck ไป ใบต่อไปก็จะเป็น Sky Cavalry Centaurea ครับ ใบนี้ไม่ตายจาก battle แล้วก็เมื่อตีกับมอนอีกฝ่ายนะครับ สามารถถอดวัตถุดิบ Exit 1ใบเพื่อที่จะเอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือไปได้หลังจบ battle ตามด้วย Number 41 Baguska Effect ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้นอนยิ้ม มอนอีกฝ่ายทุกตัวจะเปลี่ยนเป็นป้องกัน แล้วก็มอนทุกตัวที่ถูกเปลี่ยนเป็นป้องกัน Effect Activate จะถูกทำให้ไร้ผล Double A สุด Sky Thunder พ่อทุกสถาบันใส่มา1ใบ แล้วก็ตามด้วย Link Spider ครับใส่มา2ใบ แล้วก็มีอิมดุกครับเอามาขึ้นเป็น link monster เฉยๆนะครับเอฟเฟกก็ไม่ต้องไปสนใจ น้อง IP Masquerena ใส่มา1ใบ แล้วก็ตามด้วย Hero of Mirage Light ครับใบนี้มีเอฟเฟกช่วยในการ negate เวทหรือกับดักได้ โดยการทิ้ง monster เผ่า fairy ในมือลงสุสานไป แล้วก็ตามด้วย Knightmare Unicorn Mekk-Knight Crusadia อับราแม็กซ์อโพโลซาโบออฟก็อดเดส แล้วก็ปิดท้ายด้วย Access Code Talker พ่อทุกสถาบัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ decklist ของเราหลังจากนี้จะเป็นการ duel 5ตาติดครับแพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel สวัสดีเกมหนึ่งครับท่านผู้เจริญ เกมนี้เราก็ เปิดด้วยวาฮาร่าครับ แล้วก็ทำการใช้เวท Preparation of Rites เอฟเฟกก็คือ search monster พิธีกรรม แล้วก็เวทพิธีกรรมขึ้นมือ หลังจากนั้นเราก็เปิดด้วยวาฮันร่าครับ special วีนัสออกมาอีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับเปิดเป็นเอฟเฟกต์เวลเลอร์ทำให้เรา อด special กันต่อไป เกมนี้เราก็คงทำได้แค่เรียก Holy Shine Ball มาขึ้นลิงก์นะครับ เป็น Hero Mirage Light แล้วก็จบ turn กันไปเลย ทีนี้ก็ตัดภาพมาที่ turn อีกฝ่ายครับ อีกฝ่ายก็เปิดด้วย Self Ban ครับประกาศชื่อ Hero of Arc Light ของเรา Arc Light ก็เฮียแล้ว Mirage Light ครับ เราก็ทำการ negate กันไปครับด้วยเอฟเฟกต์ของ Mirage Light แล้วหลังจากนั้นครับเวทก็ทำงานครับเป็น Lightning Storm แล้วอีกฝ่ายก็ใช้งานเอฟเฟกต์ของ Numeron Wall ครับทำการแปะ Numeron Network จาก deck ได้ และด้วยเอฟเฟกต์ของ Hero Mirage Light ครับคอร์สที่ทิ้งไปเมื่อกี้ก็จะกลับขึ้นมานะครับ ใบนี้มีเอฟเฟกต์ช่วยในการเอา monster พิธีกรรมจากสุสานขึ้นมือได้ แล้วเราก็โชว์อีกฝ่ายไปครับ อีกฝ่ายก็เรียกออกมาครับเป็นนัมรอน4ตัวครับ โอ้โห อยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงใช้เป็น Lightning Storm มาเนี่ย คือถ้ามันยังอยู่ใน field มันก็ปั๊มพลังมาตีกูได้ตั้ง 6,000 point นี่เฮียคิดมากเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามันไม่คิดเลยวะ <laughs> Life point เราก็เหลืออยู่ 3,500 ครับ อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็นคูเซเดียอัพราแม็กซ์ครับจังหวะนี้ยืนหัวโด 3,000 เน้นๆ ทีนี้ก็ตัดภาพมาที่ turn ของเรานะฮะ oh my god จั่วได้เป็นโฮลี่ชายบอลครับ เราก็เปิดด้วยวาฮันดาทำการ special โฮลี่ชายบอลอีกใบครับ แล้วก็ normal ออกมา หลังจากนี้ก็ขึ้นเป็น monster Xyz ครับ เป็นเซนโทเรียครับ 2,000 เน้นๆครับ ตีอีกฝ่ายไม่ตาย แล้วเขาก็ใช้เอฟเฟกต์ของอับราเม็กซ์ครับ ปั๊มพลัง แล้วก็โดนไป 3,000 ครับ life point นี่อย่างกับพระเอกเลยกู แล้วเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของเซนโทเรียครับทำการเด้งอับราเม็กกลับเข้าไปใน deck แล้วหลังจากนั้นก็ถึงคราวที่จะเรียกพี่สุดพ่อทุกสถาบันออกมานอนยิ้มครับ 3,000 เน้นๆ โอเค แล้วก็จบ turn ไปเลย ชินาโตะเดี๋ยวค่อยลงนะลูก ถึงจะเป็น S Monster ใน deck ของเรานะครับ แต่มันก็ประโยชน์ไม่เยอะว่ะ แล้วเขาก็เปิดด้วย Self Ban ครับ เราก็ไม่รอช้าเปิดด้วย Double A สุดสกายซันเดอร์ มึงมีกี่ใบวะเนี่ย แต่ที่แน่ๆคือ deck ที่เราเล่นเหมือนมึงไม่ได้สับ deck อะไอสัตว์ <laughs> ไอโฮลี่ชัยบอลนี่มาบ่อยเหลือเกิน แล้วก็จบ turn ไปเลยนะครับ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายเขา ไม่เคลียร์เป็นวาฮันด้านี่เราคงพลิกเกมไม่ได้ เราก็จั่วเป็น Piercing Darkness ครับ อาการนี้ก็คงทำได้แค่หมอบขู่อีกฝ่ายครับ เข้าสู่ turn ที่ 6 ครับ อีกฝ่ายก็จบ turn กันไปครับ เราก็ตีขนาบกันต่อไป โอเรโนทาน draw โอ้โหเฮีย กูไม่ได้สับ deck ปะเนี่ย ตัดภาพมาที่ turn ที่ 8 กันเลย อีกฝ่ายก็ กดยอมแพ้กันไป ทีนี้ก็มาอยู่กันในเกมที่ 2 กันแล้วนะครับ ในมือก็ค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียว เรามีวาฮันล่าครับ เอาไว้ special เจมีปีก แล้วก็มีเจวีนัสครับ เราจะได้ interrupt มา 2 อย่างด้วยกัน แล้วก็มี Preparation ครับ โคตรคุ้มครับ search 2ใบ แล้วก็ search มาครับเป็นชินาโตะ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะได้ลงหรือเปล่าครับ แค่ข้อก็เฮียแล้วขอแค่มีไว้ในมือก็อุ่นใจแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เอฟเฟกต์ของเจวีนัสครับทำการ special ลูกป๋องแปงออกมา 3 ตัว แล้วก็ขึ้นครับเป็น Herald the Mirage Light ครับออกมายืนยิ้ม หลังจากนั้นก็เรียกเป็นตัวเดิมครับตัวดีตัวเดิมก็คือน้อง IP มัสคาริน่า แล้วก็จบ turn ไปเลย แล้วก็เข้าสู่ turn อีกฝ่ายครับ เปิดด้วยชิรานุยสเคอร์โรครับ บอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบ แล้วเขาก็ special ออกมาครับเราก็ได้จั่วหนึ่งเพราะว่ามีแม็กซี่อยู่ ทีนี้ก็ขึ้นเป็นครูเซเดียอับราแม็กซ์ครับกลัวว่าเขาจะทำอะไรแปลกๆ แล้วหลังจากนี้ก็อีกฝ่ายเรียกเป็น Immortal Dragon ครับทำการทิ้งการ์ดหนึ่งใบจาก deck แล้วก็ เขาใช้เป็นเอฟเฟกต์ของโกซุกิครับ แล้วก็ special ออกมาเป็นโกซุกิ special หรือ normal วะเนี่ย แล้วก็ตามด้วยใช้เอฟเฟกต์ของ Glow Up Boom ครับทำการ search หนึ่งใบครับเป็นคัชชาครับเมื่อกี้ ใครที่บ่นว่าเอ้ยเมื่อไหร่คาชาจะเข้า Master Duel วันนี้มันเข้าแล้วนะครับ คนดูบอกไอ้เหี้ยพี่มึง มั่วแล้ว <laughs> อันนั้นมันคาชาติล่าพี่มันไม่ใช่คาชาตัวนี้ แล้วเขาก็เรียกออกมาเป็นคาชาครับเอฟเฟกก็ทำงานเอฟเฟกอะไรเอ่ย <laughs> เว้นจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟเฟกอะไรวะเนี่ย เมื่อการ์ดนี้ special ออกมาสับ monster ทุกตัวในสนามเท่าที่จะทำได้กับเข้า deck โอ้โห ใช้ได้ครับใช้ได้ ทีนี้ก็มาถึงเวลาแก้สถานการณ์ของเราเนี่ยครับแล้วก็เปิดด้วย Piercing of the Darkness ครับในมือมี Successor Soul อยู่ เราก็ยังพอไปวัดไปวาได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ในตอนนี้นะครับแผนของเราก็คือหา monster ที่มีเอฟเฟกต์มาลงสนามแล้วก็ใช้ Successor Soul เพื่อที่จะ special เจมีปีกออกมาก่อน แต่อีกฝ่ายก็เปิดด้วยชิรานุยซาวโรครับทำการ ทำลายการ์ด2ใบในสนามเราแล้วยังจะสามารถ banish การ์ด1ใบจาก deck ได้อีกนับว่าเป็น move ที่ค่อนข้างที่จะว้าวอูสเลยทีเดียวนะครับ เราก็เปิดได้แม็กซี่ถ้าเกิดว่าเราจั่วไม่ได้มอนนี่คือเหี้ยมากเลยนะครับ เราจะเสียทรัพยากรไปแบบฟรีๆนะครับ โอเค ผลปรากฏว่า จั่วได้เป็นชินาโตะอาร์คครับ โอ้ my god เราก็เปิดด้วย Preparation of Rites นะฮะทำการ search ชินาโตะขึ้นมือครับแต่ก็โดนน้องโอราดาขัด เกมนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเสียเปรียบครับหวานเจี๊ยบไม่ละมึง นี่กูกำลังจะแพ้ deck ชิรานุยเหรอวะ มันช่างน่าอดสูเหลือเกินแล้วเขาก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Inspector ครับทำการ move คาชาไปแล้วก็เรียกว่าเป็นสันซากะครับ โอ้โห 3,500 ครับ ใช้เอฟเฟกต์ของ Pot of Acquisitiveness นะครับทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เปิดด้วยฟิชเชอร์ครับ แล้วเขาก็ตีมาครับ1,500ครับ1,500แล้วก็ปิดฉากด้วย3,500เป๊ะๆครับ มาอยู่กันในเกม 3 กันแล้วนะครับ เกมนี้อีกฝ่ายก็เปิดแม็กซี่ไปแล้วนะครับ เราก็ทำได้แค่เรียกเป็นเจมีปีกออกมาแปะเป็นวาฮันล่าครับ ใช้เอฟเฟกต์วาฮันล่า special เจมีปีก อีกฝ่ายก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็เซตการ์ดหนึ่งใบ turn end ดู ทีนี้ก็มารอดู deck อีกฝ่ายครับ โอ้โห <laughs> โอ้ เหมือนจะเป็น deck คู่เวรคู่กรรมนะครับ แล้วก็รอเขารำกันต่อไป
A few moments later.
ใช้เอฟเฟกต์ของ Fairy Tail Snow ครับ เรียกกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขึ้นเป็นบาโรเน่เดฟเลอร์ครับทำการยิงการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ตีมาเลย3,500ตีมา3,500ตีมา โอ้ my god 1,400ตีมา ครับผม เดี๋ยวไปแก้ตัวเกมหน้ากันเลยดีกว่า เดินทางกันมาถึงเกมที่ 4 กันแล้วนะครับ เกมนี้เราก็ได้เริ่มก่อนชาวบ้านเขาใช้เอฟเฟกต์ของเฮคาทริสครับทำการ search หนึ่งใบ แต่ก็ search ไม่ได้ครับโดนน้องอุระระขัดใน move นี้นะครับเราก็ ทำได้แค่เรียกมาเป็นมันจูครับใช้เอฟเฟกต์มันจู search เป็นชินาโตะคนดูถามเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะได้ลงวะเนี่ยมันจะจบคลิปแล้วเนี่ย เราก็เซตการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็จบ turn ไปเลยอีกฝ่ายก็เซตการ์ดหนึ่งใบครับจบ turn อย่างกับยูกิโอสมัยก่อนโอ้มี skill Drain ครับ เรียกออกมาเป็นชายบอลครับทำการใช้เอฟเฟกต์ของ Piercing แล้วหลังจากนั้นเราก็ เซตการ์ดหนึ่งใบครับจบ turn นี่มันยูกิโอแบบ meta โรงเรียนปะเนี่ยจั่วไพ่ครับ ได้เป็นแม็กซีครับเราก็เลือกที่จะเปิดด้วยชินาโตะอาร์คถึงแม้ว่า เราจะรู้ถึงความเสี่ยงนะครับแต่คอนเทนต์เราต้องมาก่อน ทำการพิธีกรรมครับอัญเชิญแบบพิธีกรรม ราชาสวรรค์ชินาโตะออกมายืนยิ้ม3,300โอเคตีเลยลูกพ่อ เข้าสู่ Battle Phase ครับอีกฝ่ายก็เปิดเป็น Called by the Grave ครับจังหวะนี้ยังไงต่อครับพี่ เอฟเฟกจากมือก็เด้งครับเรียกเป็น Abyss Dragon Sword Soul แล้วก็ตีกันต่อไปครับทะลุไป300 point แล้วก็จบ turn ไปเลยปรากฏว่าเจอกับ deck Swordsoul ครับทำไมมันช้าเยี่ยงนี้ล่ะพี่สงสัย hand trap ในมือคงเยอะเกินไปทีนี้ก็มาที่ turn ของเราอีกรอบหนึ่งครับตีไปเลยครับ1,500 3,300ตีไปเลย ทีนี้เขาก็เรียกออกมาเป็นไถเออครับแล้วก็ชุบการ์ดหนึ่งใบแล้วเราก็เปิดเป็น chain 2ครับกับ skill Drain อีกฝ่ายก็เรียก monster tuner ลงสนามครับแล้วเขาก็กดยอมแพ้กันไป สวัสดีเกมที่ 5 นะครับเกมนี้เราก็เจอกับ deck waifu เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับกับ Exo Sister เขาก็ทำการรำกันต่อไปครับดูจากการ์ดในมือของเราก็ยังพอพลิกสถานการณ์ได้อยู่ แล้วเขาก็เซตการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็จบ turn ทีนี้ก็ตัดภาพมาที่ turn ของเราครับเราก็ทำการเปิดด้วยเฮคาทริสครับทำการ search เป็นวาฮัลล่าเพื่อที่จะ special เจวีนัสออกมาแบบฟรีๆนะครับแล้วก็แปะเป็นวาฮัลล่ากันไปแต่อีกฝ่ายก็ chain สวนครับด้วยแมกเนฟิก้าเราก็สวนอีกรอบหนึ่งด้วยแม็กซี่ครับขึ้นเป็น chain ที่ 3 แล้วเจแมกนาฟิก้าก็ขึ้นเป็น chain ที่ 4 ครับจังหวะนี้วาฮัลล่าเราก็ออกจากสนามไป เอฟเฟกอะไรเอ่ยนะแล้วก็ normal ออกมาครับเป็น Agent of Creation หลังจากนี้ก็โดน move ครับด้วยเอฟเฟกของไอ้พวก Bystial ต่างๆ นานาของอีกฝ่าย เรียกออกมาเป็นดูสเวิร์มกับเบลเด็กครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์การ์ดกับดักครับทำการ special ออกมา 2 ตัว แล้วก็ได้จัวแบบฟรีๆครับ จั่วขึ้นมือเป็น e n v e l y m a t c h e t ครับแล้วก็ขึ้นมือเป็น h e c a t r i s ใช้ได้กี่ครั้งวะเนี่ย แล้วอีกฝ่ายก็ขึ้น Exceed ครับเป็น g b n ครับ แล้วเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของ J Venus ครับอีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับ chain สวนด้วย g b n ครับเราก็สวนด้วย Successor Soul กันไปเลย เลือกเบลเด็กเป็นค่า cost ครับทำการเรียกเจมีปีกออกมา 2,750 เน้นๆครับ รวมพลังมอนเหลือง ส่งเซนโทรีไปตีครับ แล้วก็ขึ้นเป็นเอ็กซิเจ้าเก่าเจ้าเดิมกับ Double A สุดสกายซันเดอร์แล้วก็ทำการเคลียร์แผงครับ อีกฝ่ายก็ใช้เอฟเฟกของดูสเวิร์มครับ Double A สุดเราก็ตายหากันไป ด้วยความที่เรามีเฮกาทริสในมือนะครับ เราก็ทำการ search เป็นวาฮันละอีกรอบครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของวาฮันละเรียกออกมาเป็นเฮกาทริสครับ แล้วก็จบ turn ไปเลย ทีนี้ก็มาที่ turn อีกฝ่ายครับ เขาจะเอายังไงกับเราเขาก็จบ turn ไปเลยทีนี้ โอเรโนทัน draw จั่วได้เป็นชินาโตะครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของมันจูครับทำการ search ชินาโตะอาร์คขึ้นมือ แล้วก็เรียกออกมาครับเป็น S Monster ประจำ deck ของเราครับจ่ายค่า cost เป็น monster เวล8ครับ เรียกออกมาเป็นพิธีกรรมชินาโตะอาร์คออกมายืนยิ้มครับแล้วก็ตีไปเลย เอาเฮ้ยทำไม damage มันไม่พอวะเนี่ย <laughs> ทำไม damage มันไม่พอวะเนี่ย ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะครับ โอเค ชนะครับเกมที่ 5 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไป ขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุครับสาธุ ช่วงนี้ก็คลิปอาจจะมาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าติดงานหนักมาก ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เด็กเทพสวรรค์ชินาโตะ 3 เต็ม 5